Recap ความบันเทิงค่ะ กลับมาพบกับแพลอีกครั้งแล้ววันนี้นะคะ แพลจะพามาส่องคู่รักที่ตอนนี้กลายเป็นอดีตคู่รักแล้วจากคนที่เคยหวานได้ออกมาประกาศลดสถานะ มีคู่ไหนกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่คู่แรกนะคะสำหรับอดีตคู่รักสายฮานิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพรค่ะ โดยทั้งคู่นะคะได้ออกมาเปิดใจผ่านช่อง YouTube ส่วนตัวนะคะ หลังจากที่ปิดฉากรักกว่า 3 ปีแล้ว โดยออกมาบอกกันว่าเลิกกันด้วยดีค่ะ สาเหตุหลักๆ คือลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้ว แต่ว่าสื่อสารไม่ตรงมาตรงไปกันหลายอย่างทำให้เกิดปัญหามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ยืนยันว่าเลิกกันด้วยดีอย่างแน่นอน อีกคู่หนึ่งค่ะมากันที่อดีตคู่รักสายหวานค่ะสำหรับคู่ของเบสลักวนีนะคะ แล้วก็ตงตงเดอะสตาร์ค่ะ หลังจากที่เคยมีภาพสวีทหวานกันออกมาให้ชมกันอย่างมากมายค่ะ ช่วงหนึ่งได้ห่างหายไปจากโลกโซเชียลจนหลายคนต่างจับตาค่ะ กระทั่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาฝ่ายหญิงได้ออกมาย้ำสถานะว่าตอนนี้โสดมากเลย รวมถึงในเวลาต่อมาทางคุณพ่อของฝ่ายหญิงนะคะ สมรักคำสิงห์ได้ออกมาแฉแหลกเกี่ยวกับพฤติกรรมของฝ่ายชายค่ะ จนกลายเป็นประเด็นไปช่วงหนึ่งเลย ค่ะมากันที่อีกคู่ค่ะ อดีตคู่รักสายมาราธอนค่ะสำหรับคู่ของกรีนแล้วก็ธันวาค่ะ โดยทั้งคู่นะคะคบกันมากว่า 8 ปีแล้ว จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะคะ ทั้งคู่ได้ออกมาประกาศผ่าน Instagram ค่ะ ประกาศขอลดสถานะเหลือเพียงคำว่าเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ พร้อมย้ำชัดว่าจบลงด้วยดี และหลังจากนี้จะให้กำลังใจกันและกันตลอดไปค่ะ อีกคู่หนึ่งค่ะที่สร้างไวรัลไม่ใช่น้อยเลยค่ะสำหรับคู่รักรอวันหย่าค่ะสำหรับหนิงและจินจรินทร์ค่ะ โดยฝ่ายหญิงนะคะได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตานะคะ บอกว่าขอเลิกกับสามีเพราะทนความเจ้าชู้และเรื่องของผู้หญิงไม่ไหวค่ะ อีกทั้งฝ่ายชายยังเคยขอหย่ามาแล้วหลายครั้ง แต่เพราะว่าสงสารลูกสาวค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เลยอยู่ในระหว่างการทำเอกสารข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องของลูกนั่นเองค่ะ อดีตคู่รักที่หลายคนต่างจับตาค่ะสำหรับคู่ของแมท ภีรนีย์และสงกรานต์ค่ะ โดยฝ่ายหญิงได้ออกมาเปิดใจเป็นคนแรกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ตลอดหลายปีที่ผ่านมาค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คืออดีตคู่รักที่เคยหวานกันมาก จนตอนนี้เหลือเพียงแค่สถานะคำว่าคนรู้จักกันเท่านั้นค่ะ จากนี้แพลจะพามา recap อะไรกันต่อ อย่าลืมติดตามกันที่ Recap คมบันเทิงค่ะ บ๊ายบาย